ความเป็นมาของวันเข้าพรรษา ในยุคต้นพุทธกาลยังไม่มีการเข้าพรรษา เพราะฉะนั้นตลอดทั้งปีเมื่อพระภิกษุมีความเห็นว่าท่านควรจะไปเทศน์
วันเข้าพรรษา
ไปสอนญาติโยมที่ไหนได้ท่านพอมีเวลาท่านก็จะไปหรือไม่ได้ไปเทศน์ไปสอนใครถ้าเห็นว่าที่ไหนมันเงียบมันสงัดดีเหมาะในการที่จะไปบำเพ็ญภาวนาทำสมาธิ meditation จากการที่ท่านต้องไปอย่างนี้เนื่องจากในฤดูฝนที่เขาทำไร่ทำนากันอยู่นั้นบางครั้งข้าวกล้าของเขาก็เพิ่งหว่านลงไปในนามันเพิ่งงอกออกมาใหม่ๆบางทีก็ดูเหมือนหญ้าพระภิกษุก็เดินผ่านไปนึกว่ามันเป็นดงหญ้าก็เลยย่ำข้าวกล้าของเขาไปซึ่งก็ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเขาก็มาฟ้องพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระไปย่ำข้าวของเขาที่ปลูกเอาไว้หว่านเอาไว้นกกาฤดูฝนมันยังอยู่กับรังของมัน
วันที่ภิกษุสงฆ์อธิษฐานจิตว่า จะอยู่ประจำในอารามตลอดฤดูฝน มีกำหนดสามเดือนตามพุทธบัญญัติ เริ่มวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด จนถึงขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ด โดยไม่ไปค้างแรมในที่อื่น เว้นไว้แต่ มีเหตุ
พระทำไมไม่รู้จักพักบ้าง วันเข้าพรรษาเพื่อตัดปัญหาและอีกมุมมองหนึ่งพระองค์ทรงถือโอกาสที่เกิดเป็นปัญหานี้ได้ทรงเปลี่ยนคำครหาให้กลายเป็นโอกาสดีของพระภิกษุว่าถ้าอย่างนั้นพระภิกษุอยู่เป็นที่ในวัดวาอารามเพื่อที่จะให้พระใหม่ได้รับการอบรมจากพระเก่าได้เต็มที่เพราะว่าจริงๆแล้วในการอบรมถ่ายทอดศีลธรรมถ่ายทอดธรรมวินัยให้แก่กันและกันนั้นถ้าทำอย่างต่อเนื่องทำเป็นที่เป็นทางต่อเนื่องกันทุกวันทุกวันอย่างนี้จะเป็นการดีการศึกษาธรรมะอย่างต่อเนื่องมีผลดี พระภิกษุต้องอยู่วัดช่วงเข้าพรรษาเพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยทรงกำหนดขึ้นมาว่าให้พระภิกษุอยู่กับที่ในช่วงเข้าพรรษาอยู่ในวัดแล้วพระใหม่ก็ศึกษาหรือรับการถ่ายทอดธรรมะจากพระเก่าส่วนพระเก่าก็ทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์เท่านั้นยังไม่พอพระเก่าก็วางแผนกำหนดแผนการเลยว่าเมื่อออกพรรษาแล้วควรจะเดินทางไปโปรดที่ไหนนั่นก็อย่างหนึ่งอีกทั้งปรับปรุงหลักสูตรวิธีการเทศการสอนการอบรมให้เหมาะกับท้องถิ่นให้เหมาะกับสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปเป็นต้น ช่วงเข้าพรรษาพระใหม่ก็ศึกษาธรรมะจากพระเก่าพระเก่าก็ทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์สอนพระใหม่ ดังนี้การเข้าพรรษาจึงเป็นการดีทั้งประชาชนดีทั้งพระเก่าพระใหม่ไปในตัวเสร็จ กิจวัตรของพระภิกษุในฤดูเข้าพรรษาทีนี้กิจวัตรของพระภิกษุในฤดูเข้าพรรษาว่าที่จริงก็ทำนองเดียวกันกับออกพรรษาเพียงแต่ว่าเมื่อไม่ได้ออกไปนอกพื้นที่พระภิกษุจึงมีโอกาสดังต่อไปนี้ ตัวท่านเองนั้นก็มีโอกาสที่จะทำภาวนาของท่านมีโอกาสที่จะปรับปรุงหลักสูตรของท่านมีโอกาสที่จะค้นคว้าพระไตรปิฎกให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอันนี้ก็เป็นเรื่องราวในปัจจุบันนี้กิจวัตรในปัจจุบันของพระเราก็ทำอย่างนี้ ในช่วงเข้าพรรษานี้พระภิกษุสงฆ์จะได้มีโอกาสหาความรู้จากพระไตรปิฎกให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งกว่านั้นถ้าเราไปตามวัดต่างๆในขณะนี้ในฤดูเข้าพรรษานี้เนื่องจากเราก็นิยมบวชกันจะบวชชั่วคราวแค่พรรษาก็ตามหรือจะบวชระยะยาวก็ตามในเมื่อพอเข้าพรรษาแล้วพระเก่าพระใหม่ต้องอยู่ที่เดียวกันพระเก่าทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์ใครถนัดวิชาไหนก็มาสอนวิชานั้นให้แก่พระภิกษุใหม่ใครถนัดพระวินัยก็สอนพระวินัยใครถนัดสอนนักธรรมหรือธรรมะก็สอนธรรมะใครถนัดสอนพุทธประวัติ พูดง่ายๆฤดูเข้าพรรษาจึงกลายเป็นฤดูติวเข้ม หรือถ้าจะพูดกันอย่างในปัจจุบันก็บอกว่า ฤดูเข้าพรรษานี่แท้จริงก็เป็น moral camping ของพระภิกษุนั่นเองกิจวัตรอื่นใดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกไปโปรดญาติโยมก็พักเอาไว้ก่อน จึงเหลือแต่เรื่องขององค์การศึกษาเป็นหลัก ค้นคว้าพระไตรปิฎกเป็นหลักเนื่องจากมีเวลาที่จะค้นคว้า เมื่อหมดจากเวลาการค้นคว้าก็มานั่งสมาธิกันไปอันนี้ก็เป็นเรื่องขององค์การค้นคว้าภายใน พระไตรปิฎกในตัวพระไตรปิฎกนอกตัวก็มีอยู่เป็นเล่มๆค้นคว้าพระไตรปิฎกในตัวก็คือการทำภาวนานั่นเอง
วันเข้าพรรษา วันที่ภิกษุสงฆ์อธิษฐานจิตว่า จะอยู่ประจำในอารามตลอดฤดูฝน
ยิ่งกว่านั้นเมื่อพระใหม่มาอยู่ในวัดกันพร้อมหน้าพร้อมตาโยมพ่อโยมแม่ญาติพี่น้องพรรคพวกเพื่อนฝูงของพระใหม่ได้มาร่วมทำบุญ
มีกำหนดสามเดือนตามพุทธบัญญัติ เริ่มวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด
กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ
จนถึงขึ้นสิบห้าค่ำ
แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล
เดือนสิบเอ็ด โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น
ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ
เว้นไว้แต่ มีเหตุจำเป็น
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม